ไปหาคุดกระปูปะแต่เสาปะ
มันได้ข้อสอนปูนะโต๊ะปูโหลดปะ
อ้าวเฮาก็ไปทายเจ้าคุดแล้ว <laughs> โอ้แม่นว่าเฮาทายเฮาคุดได้
เอากูบ่ไป ถ้ากูไป
โอ้มกมันกิน
เป็นหอตะกี้ตะกอนนี่นะนี่นะ
อันนี้ก็ไม่ไปกินหรอก แม่ง
เอาในมะขามมะมุกไปนี่แต่เกา เอาข้าวจีมาปิ้งเอาไม้เป่ามาเสียบ
อันนั้นมันแสบพอมึงเห็ดแต่เก่ามึงจะพอมึงเห็ดเอามาเป่า
คือจังบ่ได้ใส่โคงใส่ไข่ก็คือแซ่บ
พอมึงแล้วเห็ดจูลูก
คือมันบ่มีกินบ่
จัก
ไข่ต้มหน่วยหนึงก็คือจังเสียบไข่ก็จกเอาโลด
มันบ่มี
จกเอาโลดในห้าง มันน้อยเดียวค่ะอีฟิวนะ อีฟิวฮัดใหม่อีฟิวเฮ็ดบ่เป็นอีฟิวเป็นเทย กับฟิว จะไปทางไหนเดี๋ยวนี้
ตายที่ไหนหลัง
เนี่ยไป หาผ้าเขามากินละบาทนี่ตามธรรมดา <laughs> ไฟไหม้บ่
อ่ะโอ้ย ลุกไปก็เอาใจจ่าข้าง ลุกที่เขาบอกอ่ะ
เอ้ย
ที่เขาพอลุกพอ
อ่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
แกงก็แอบเฮเลยที่เขา
โอ้ปีกายมันหนาวกูเขาให้แก้ว
เฮแล้วบ่เฮมึงเห็น
ปีมันหนาวก็ให้สิเป็นยาว
ไปหาเบิ้ง มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า สวัสดีค่ะ กินข้าวเช้ากับแอมเด้อ
เดี๋ยวไปเด้อ
มาได้
กินข้าวเช้ากับยายมี่เด้อ
มาได้มาได้ยายเอามาตี้สิเทเอา
ก้นหนังบ่เจ็บ มันจะเอาของเราบ่ได้
เอาเบิด
มันเบิดแค่นั้นแหละ
เอาเบิดโหลด
เพื่อน อุ้ยไปกินแกงผัก
กินข้าวผิงไฟแล้วบัดนี้มาจะแพง
ไฟมีทั้งไฟมันอยู่ที่
ป้าใส่
กินแล้วบ่เฮ้ย
เลยกินแล้ว
ของคุณโน่เราได้ไปกินโล
แกงผักหวานจะไข่มดแดง
แกงปลาใส่ผัก
ป่าตอนป่าก็มีแกงป่านั่นแหละ
กินวิญญาณนั่นแหละ
เนี่ยคู่ก็กินเห็นแล้วเราหมากกันไหนเนี่ยแพงเขาโลกสามหน่วยจะกินหน่วยหนึ่ง หนักเนี่ยเขาใส่
อะไร
เขาเห็นมันอยู่ในหัน
มันอะไร
เออ อะไรไง
ไม่ใส่มักสไลด์ไง ไม่ใส่มักสไลด์ไง
เด้ไปตะวิกิน
โอ้ยลมมา
บ่มีสักก่อนมันก็ยำเลย
ลมมาเย็นวีวี ล้างหน้ามากก็กินโลด
มือยางหัว
ลองทาแปรงทาครีม
รุ่นนี้บ่ล้างอาบน้ำเธอเดียวคือตอนเที่ยงโลด
ไม่คุยกับไม่คุยใส่คุย
ได้ยัง
ไม่ค่อยอะไรใส่
ไม่เพื่อน อยู่ในอนาถานนี้นะไม่โอ้ค่ะคนสาวไม่ได้ครับ
ฮะ พอคิด ปิ้ง
ปิ้งตับ
ปลาเขาก็
บ่มีแล้วเบิด
มาหาเตรียมของไว้หน้าก่อน
เอาใส่จะตายให้เราหรือเปล่า
ถ้าอยากกินปิ้งหนู
อุ้ยไปหาใช่เนาะ บริสั่งเขาเองเนาะเราไปใส่
ไปรอบท้องบ่ ไปใส่
แดง
เพราะนะเฮาไปแต่เฮาไปซื้อแล้วจังหันพุ่นน่ะ
มายายลำมา
ซื้อกาแฟกินก่อน
ไปอีกบ่ตายอยมีน่ะ เออ
บวงกับบ่มีเนาะลุย
เออรุ่นดียุบเอาโลด กินร้อนชนกู มือไผมือมัน
หลายคนให้กันเนาะ
ยาย
ขนมมันน่ะเบิดหรอบ่ไอ้ลุย
สิได้ ตัดคลิป
ออกบอก
ไอ้ลุยขนมน่ะเบิดหรอบ่
เบิดจ้ะ กูลืม
แซ่บว่า
มายายมา
กาแฟ
ปุ่น นี่
อันนี้ไหม
แม่นเส้นเมโทลักค่ะบอกว่าแซ่บได้ค่ะ
บ่นะ เราบ่ได้เฮ็ดขายสวงเลย
เราเห็นหยังสวนทำ
เราพัก
แกงหอยแกงหอยแซ่บอยู่ได้แล้วเกง
หม้อแกงหอยยังแซ่บอยู่ ก็กิน
บ่ไปขัวหอยบ่
มันบ่มี
ครัวหอยนั่นใส่สิ
ไปเลยมื้อนี้
หน้าเสือจอย
ไปยายแพงลงซอนห่วง
หน้าให้ใหญ่แต่จอยนั่น แห้งอยู่ได้ขอกายแบบนั้น
แห้งแล้วบ่มื้อนั้นยัง
มันแห้งอยู่ได้
น้ำเต็มเป๊ะ
มันดูดไปใส่หมองมันปลูกหมองโม่
มีปลาบ่
ฮะ
มีปลา
โบจัก น้องอันที่มันดูดแล้วน้ำคือเต็มคือเก่าแล้วนะน้ำเต็มทาง มันออกบ่
อืม
มันออกบ่นะหัน
โอ้ยมะนาวจ้ะพี่น้อง
ใส่
กินข้าวในกองไฟได้บ่
พระเอกดื้อจะให้มาไปยัง
น้ำใส่ใส่
เด็กๆเข้าเด้
ถ้าเราลูกเคย
พวกบะมี่บ่ได้ใหญ่กระตาเราคงเฮาน่ะบักใหญ่เนาะ
โอ้ยอันนี้บักไทยสารมึงกะ
ผันละเว้าหลายผันปะมี่เอาให้กูคืน
คือจากใด
มึงเอามือสิกว่าเมื่อคืนนี่พัดกระตาเป็นบา
เรียกเล่าออกมาคืนในตองเจ็ดน้อยเลย
บ่จักหรอก
เรียกเล่าไปซังออกตอง777
028
ว่า
7777
เบิ่งอยู่ เบิ่งค่อยน่ะบ่จื้อเลข รถเป็นหยังนอมาขึ้น
ย่างกว่า นี่แต่เป็นหนี้บ่เคยถือยักถือกันเหล็กเนี่ย
มีแต่เสียเงิน
คือได้คือเบอร์ลอย
บ่ถือบ่ถือบ่
กูชื่อฮ่าฮ่า
มันออก77ตะโมนเลขออกตองเจ็ดเปิดพากันซื้อเมื่อคืนนี่ตะโมนน่ะ07ก็ซุ่มตาเอกตาเอ็ม ซื้อ07
เบิ่งเป็นอะไรแกงป่า
แบบอันนั้นไปไหน
แต่พักที่ชมอยู่บ่
บ่เขาใช้ร่วมมิตร มันมีแท็กซี่นะ จะเลยบ่ทักถึกใจ
คนบ่กินผักซี่ กับปลาหมึก
แอบอยู่
มันแซ่บด้วยเนาะยาย
แซ่บทั้งแซ่บนั่นแต่ห้าบ่มักแท็กซี่
เขาได้ปลาหมึกเหรอ
โอ้ยทั้งกินข้าวทั้งเส้น
ห้าบ่มักแท็กซี่สิดอกแต่เราแกงแซ่บอยู่
หนาว
พี่ช้างใช้ว่ามันสิอากาศอุ่น
เนี่ยแพงแกงแห้งคัก
ไผว่า
แท็กซี่หลาย
ตะโมดเพราะว่าอากาศมันสิอุ่นขึ้น
มันสิอุ่นขึ้นนะแต่มันสิเย็นลง
หลังวันที่20เป็นต้นไปมันก็ขึ้นแล้ว
โอ้ยเย็นกระดอก
หนาวเนี่ยเขามันดีเศร้าเมื่อเอิญนี่แหละ
มื้อนี้วันที่19แล้ววะ
เออเฮ้ยหมอลุยนะ
ทั้งหมดสีมื้ออื่นก็
บ่มีบวง
ไอ้ไส้สีอีกแล้ว
จำเอามันเปลือง
ไอ้มาใต้
เออไอ้ไส้สีแล้ว
บ่อยากลุกนะเห็นมันหนาว
เขาบ่ที
เขาบ่สีบ่
บ่มีผู้สี
ผู้ใดที่สีมันบ่ได้เดี๋ยวนี้นะเงินนะ
ได้ก็
คอยก็สิตัดอ้อยแหละป่ะ
ผู้ใด
ไอ้ไส้สีสะก้อนแหละบัดคอยก็สิตัดอ้อยคอย ตัดอ้อยประดมแล้วคอยสิไปตัดอ้อย
แล้วหาเนี่ยก็สี แล้วสิได้อยู่ได้แล้วของบ่เห็นน้ำเขากูก็ได้
เบิ่งห้ำเบิ่งเข้าไปให้แหละได้บ่ได้ก็
คอยดีนั่นแหละก็แม่นแหละนะ
โอ้ยคือหนาวแถวบัดนี้กินข้าวแห้งหนาว
มันได้เนี่ยถ้ามาใส่กองไว้กองไว้
ห้ำน่ะ ห้ำน่ะมันบ่อยากคอยออกปานใดดอก
มาขายก็ไม่อยากนี้
ค่ะเมื่อไหร่เจอไก่
มามา
เบิดเลย
กินข้าวเฝ้ากองไฟ
ไม่ใช่บ่ได้ว่าไก่ตัวเองลูกขึ้นเลย
บ่ลุก
บ่ได้ลูกแล้วให้ได้กินนี่
เออ
มาค่ะไปกินลายกว่า
แมวก็มากินกว่าคน
ไข่มันก็ยังกินเลย
โอ้ยเห็นเด็กพี่น้องไอ้ไส้บ่ได้ไปที่สมุน
ลูกขึ้นตรงมากินนี่นี่เขากิน
มาเบิ่งแขกเขาก่อนเขาขายแล้วหรอวะ
เขายังหายอยู่นะ
ไผ
ไปน้องเขา
เขาจะเอาหายมาถมทานเฮาน่ะเอาเฮาลงไปถมนะโกให้น่ะได้สองซอบเฮาก็ได้พอได้ดัง
อีพริกก็อีแบบ
แต่คือสิตายไม่หลอดนะไส้
ไปหาที่แก็บมาถมทานให้คอมัน
เคียแดงๆเอาน้ำพด มันจะบ่แตก
พอก็เอาน้ำเลยหด
ไม่ดิไม่อัน
ไม่หลอน
ไม่บ่ไม่แดงซ้ำ
แก็บเลย
ไม่แดงแต่กูหลับหลับหลับ
โอ้ข่อยก็ยังบ่แตกว่าได้ไม่กระจาเด้อข่อยยังบ่แตก
อันนี้แซ่บเนาะ
อยากได้เป็น
โอ้ยหนาว
เขาเป็นหูเขา
แต่พี่ฮานขนาดถ่ายคลิปอยู่มันผิดกูเทพ
เบิ่งกูจำเบิ่งใส่คือว่าบ่แซ่บแท้ มึงก็นะบ่แซ่บเขาแซ่บกู มันก็แซ่บกว่านี้
คำเดียว
แซ่บคำเดียว
จำบาทสุดท้ายสิอิ่มนะ
ข้างจะเงียบเพราะว่าคำเดียว
แซ่บบ่
เออหันข้างใส่แล้วเลยโอ้ย
แซ่บได้ไหนกินแค่เดียวไปแล้ว
แซ่บบ่
เทพบาทนี่นะกินข้างจะเงียบอยู่ แค่บาทนั่นแหละว่ะจังบ่เบิด
ว่าแม่มันหัวเลย เหมือนมาแล้ว
ค่าไฟอย่าจักบาทเท่า
ได้ไปบอกกูเรื่องกูจะพา
สองเกือบ3,000ผู้ใด
เทแหละนั่นบักดำบาทในยาแหละ
โอ้ย
สองไอ้ไส้2,000กว่า
กว่าผมเลยเอาใหม่
เพราะกูร้อยกว่าบาท189 บาท
โอ้ยรุ่นสำนีที่ให้ตั้ม
รวมแล้วตั้งเสียค่าเฮือนค่าลงสี3,000ค่าไป
เอาน้ำแตกเลยนะคะ
แม่นเลยค่ะ
อันเดียวนะบ่ปาน2,000
มาตัวนี้ลงมาอีกเลย มานำผู้เจ้าคุณบ่
เออคือจังที่ยางลูกเพื่อน
อยู่เฮือนนะสัน
เสียงหัว
ไก่เพื่อนไก่ลูกสีได้ฮะทั้งไก่สีจำได้ ตุ้มเห่านี่แหละ
แกงผักหวาน
ไม่เป็นหยัง
ฮะ
ไม่เป็นหยัง
หูดับหูกายเนี่ย หูตึง
เข้าใจ กินแน่ผักอีตูนี่
ว่ามันสิบ่เป็น
เออออกก็ออกให้แหละจะกินอีกแบบปีนี้นะ
กูก็ว่ามันสิบ่ได้เป็ดเลยประเทศ
จักหน่อยกับคนอยู่บ่ตอบแล้วนี่คนอยู่บ่ตอบแล้วบาทนี่
เป็นเบิดผู้งา
สิตอบว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เด้อบาทนี่
แต่ก็เพิ่นบ่อยู่บ่
มายามใด กูลักปิดเอามือหน่วยที่ก็คือบ่เพิ่ม มือสู้กับบ่ปิด
กินส้มกระแสบเด้อมันเหลืองแน่นะ
จักว่าสิโรคอีอยู่บ่จักเอ้ย
ถ้ามันจับไก่
ดกอยู่ดอกขนาดมันเป็นหลายอยู่
มันบ่สู้ก็บ่เอา
อันนี้น่ะบ่เป็นจักเทื่อเนาะนี่น่ะ
มันเป็นก็คือเป็นซาอยู่
เฮ้ย
อืม
ลุงเจว่า เพิ่นมาซื้อมาหอยอีกบ่เนาะครูปีนี้อยากเลยเรา
มันเป็นอันนี้เป็นตาเป็นอันนั้นเนาะเอ้ยแอมเนาะให้น่ะให้น่ะ
มัก มากเนาะ
เอา
เพราะว่าโพดมันแดง
นั่นแหละเฮาจังว่ามันโพดหยัง
กูละว่ากูบ่เคยกินกูก็ยังบ่กิน
โพดมันไหนหั่นน่ะโพดดอกมัน
แม่นบ่เฒ่า
เขาว่าแม่น คือน่ะ
ลาว่าเอามาหอยอีกแหน่ครูแล้ววะ
ใครอยู่ค่ะมันเป็นเฮาว่าค่ะมันบ่เป็นปีนี้เฮาสิฟันทิ่มแล้ว
น่ะคือดอกมันนี่เนาะให้น่ะบ่แพงให้น่ะ
ครูเอามาหอยอีกแหน่ครูแล้ววะ
อิ่มแล้วเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โอ้บ่อิ่มเลยเบิดติ๊บหนึ่งเลย
เขาว่า
<laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะวิถีบ้านๆเนาะ
กินไปกินมาเบิดติ๊บหนึ่ง
ทั้งกินทั้งหัวได้ค่ะบัด
ทำปจีกระปูนั่น จีกระปูเขาแห้งจ้ะแซ่บเลยแม่บ่แม่บ่ว่า
น่าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
จีกระปูบ้านนอกบ้านนอก
จำนี่ก็ยังเบิด ขนมยี่แพงหมอฟังได้
ปิ้งกระปูมื้อหน้ากัน
กินโลก
มื้อหน้าสิปิ้งกระปูสู้กินเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ
ข้ามมะขามติดกับคุดทั้งนั้น
แม่นบ่
เฮ้ย
กินส้มต่อนะคะพี่น้อง อาหารตบถ่ายข้าว ของว่าง
บ่ให้น้ำหนักขึ้นเอาขึ้นเอา
<laughs> สร้างมันดอก
เอ็ดนี่บ่ตะแพงใส่หมวกของกูจะไกลนั่นนะ
แบบใด
แบบของตะแพงนะ
คือบ่ได้เบิ่งวงยานี่เนาะ
มันจะได้สีขาว
กินกินกิน
นะ คือบักอื้อนี่
ส้ม
คือบักอือแบบของป้าแอมบ่แม่น
นี่
แม่เขาซื้อให้เจ้าอยู่แบบนี้คนละสีเจ้าเอาไปใส่
นี่นะบ่แม่นติ
เขาสั่งให้แล้ว
นี่นะ
อืมอืม